ค่ะสำหรับนะคะรายการที่ 3 เป็นคู่ที่ 3 ของรายการนะคะ เป็นเรือเทพสำราญและสาวน้อยแก่นจันทร์ค่ะ ปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ตำบลพลับของเรานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลพลับนะคะ และคณะทำงานนะคะ ออกมาแล้วเหรอคะ
เรือออกแล้วโอ้นี่ครับ
มาแล้วค่ะ
เที่ยวที่สามนะครับเทพสำราญ เจอกันกับสาวน้อยแก่นจันทร์นะครับ นี่ครับลองนับที่หนึ่งครับรับขึ้นมาอยู่ครับเทพสำราญยังไม่รู้นะครับว่าใครจะมาใครจะไปนะครับตอนนี้สาวน้อยแก่นจันทร์นะครับอยู่ในลูกที่สอง
เทพสำราญในร่องน้ำที่หนึ่งขยับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะฝีพายทั้งหมดเร่งมือแล้วนะคะร่องน้ำที่สองสาวน้อยแก่นจันทร์ตามมาติดๆค่ะท่าน
ขึ้นมาแล้วครับสำราญเทพสำราญเทพสำราญไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาแหมหนีออกมาครับแต่สาวน้อยแก่นจันทร์ก็ไม่ยอมนะครับตอนนี้ครับแต่ดูครับ
สาวน้อยแก่นจันทร์เร่งค่ะเร่งค่ะเร่งค่ะมาค่ะ
เร่งก็ไม่ได้ครับสาวเทพสำราญก็หนีมาหนีมาตามมาไม่ติดนะครับตอนนี้ทิ้งทวงกันประมาณสัก5 วาแล้วครับโอ้เทพสำราญครับเทพสำราญขึ้นมาครับ
เทพสำราญเหลืออีกอึดใจเท่านั้นนะคะเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาแล้วครับ นี่นะครับดีกรีก็ เป็นแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่านะครับนี่ สำหรับผู้ช่วยสุทนนะครับแม่ นำทีมนะครับตอนนี้
ขอเสียงกองเชียร์เทพสำราญหน่อยค่ะ
เทพสำราญก็เข้าครับ
เทพสำราญนี้ฝีพายหน้าตาดีทุกคนนะคะทากันแดดหรือยังคะเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยแก่นจันทร์นะคะวันนี้นะคะ
ผู้ช่วยสุทนนำทีมนะครับ ก็ชนะไปครับในรอบแรกครับในเที่ยวที่หนึ่งนะครับยังมีอีกเที่ยวที่สองนะครับถ้า เทพสำราญนะครับชนะก็เข้ารอบไป
ค่ะคู่ต่อไปเลยนะคะสำหรับคู่ที่ 4 ของรายการนะคะ อ๋อ
เที่ยวสองก่อนเที่ยวสองก่อนเที่ยวสอง
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะ
เทพสำราญกับสาวน้อยแก่นจันทร์นะครับมาเที่ยวที่สองหาผู้ชนะนะครับถ้าเสมอกันมาเที่ยวที่สามนะครับ
เป็นการชนะแบบ2 ใน 3 นะคะ
โอเค เสมอกันอยู่1-1นะครับยัง
ค่ะยังอยู่ที่
ในรอบสองอยู่นะครับเป็นเที่ยวที่สองอยู่
ชนะในรอบแรกนะคะ1 คะแนนนะคะเทพสำราญนำไปก่อนแล้วนะคะเก็บไป1 แต้มค่ะสำหรับรอบแรกครั้งที่ 1นะคะเทพสำราญต้องการอีก1 ครั้งเพื่อผ่านเข้าสู่รอบถัดไปค่ะ
โอเคครับ ที่ไม่แน่นะครับเทพสำราญก็เป็นต่ออยู่ สาวน้อยแก่นจันทร์นะครับถ้าชนะก็คงจะไป สู่ รอบที่สามนะครับ หาผู้ชนะจนได้
เที่ยวที่2นะครับของรายการที่3ครับ ล่องน้ำที่1สาวน้อยแก่นจันทร์ครับล่องน้ำที่2เทพสำราญสลับล่องน้ำนะครับ ถ้าเทพสำราญชนะก็เข้ารอบ ถ้าสาวน้อยแก่นจันทร์ชนะก็มีครั้งที่ 3นะครับ
โอเค ก็ยังไงครับสาวน้อยแก่นจันทร์นี่ก็ต้องเอาให้ได้นะครับถ้าชนะ ก็เข้าไปในรอบที่3ก็เห็นอยู่นะครับวาโย1นะครับกับคำฟิว ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นวาโย1นะครับได้เข้าไปรอบที่2นะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับ
เอาคือเป็นตนาลาแต่ช่างภาพแม่งได้บ่เนาะภาพอ่ะ
ลูกไส้อาจารย์วิทยุส
ลูกไส้อาจารย์พิญโยนะครับสมอหมอบ กับลูกไส้เล่าลูกไส้หักลูกไส้แพงกับลูกไส้วิชัย ลูกไส้ธนพลด้วยกันครับเพราะว่าไปแก้มาไว้รอดนี่แหละ
เห็นอยู่ในไร่เห็นอยู่ในไร่มันไผ่ที่เดี๋ยวไว้ มันโยกไป
เอาแล้วครับเรือกำลังจะออกแล้วครับคุณหมอมรโอครับอาจารย์โอครับ
ครับผม
มาแล้วนะคะ
มาครับ จับตาดูให้ดีนะครับว่า จะเป็นใครนะครับ ถ้าสาวน้อยมาก็คงจะเป็นผมเป็นสาวน้อยเป็นบันแพงเลย
เอาเรือ
สาวน้อยแก่นจันทร์
ออกแล้ว
ถ้าชนะก็มีรอบที่3นะครับ
สาวน้อยแก่นจันทร์นะคะตอนนี้ค่อยๆขยับขึ้นมาค่ะไล่มาแล้วค่ะสำราญเก็บแต้มไปแล้วหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังดูไม่ออกค่ะ
เอาแล้วครับเทพสำราญนำมานิดๆครับนำมาแล้วครับนำเริ่มจะห่างแล้วครับเทพสำราญครับผู้ช่วยสุทนครับหนีออกมาหนีออกมาตามมาด้วยสาวน้อยแก่นจันทร์
สาวน้อยแก่นจันทร์ครับสาวน้อยแก่นจันทร์ขึ้นมา หลังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแม่สำราญสำราญ
เทพสำราญนี่มาค่ะสาวน้อยแก่นจันทร์นะคะโอ้โหตอนนี้เราเห็นสาวน้อยแก่นจันทร์เร่งแล้วค่ะ
ก็นิ่งนะครับสาวน้อยแก่นจันทร์ขึ้นมาสาวน้อยแก่นจันทร์ขึ้นมาแล้วเดือดออกมาขึ้นมาหนีมาให้ได้เพื่อที่จะชนะรอบที่3มีจริงรอบที่3ต้องมีต้องมีต้องมีนะ
ลอง
เอาแล้วครับที่นำมาคือเทพสำราญครับร่องน้ำที่สองครับคุณหมอครับหนีออกมาเทพสำราญถ้าชนะเข้ารอบเป็นที่แน่นอนหนีออกมาครับครูโอครับ
ครับขึ้นมา เทพสำราญเทพสำราญพุทธาพลพุทธาพลขึ้นมาขึ้นมามาจะมีรอบที่3หรือเปล่าครับโอ้ย
โอ้โห
ไม่มีนะครับโอ้ยัง
เก็บแต้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เทพสำราญนะคะ
แข็งแกร่งอยู่นะครับผู้ช่วยทนนะครับแหม ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทพสำราญนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอชื่นชมนะคะสำหรับสาวน้อยแก่นจันทร์ค่ะ
สาวน้อยแก่นจันทร์นะครับก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันใหม่นะครับ น้องใหม่นะครับน้องใหม่ไฟแรง
ไม่เป็นไรครับแพ้ปีหน้ายังมีครับ ผู้ช่วยสุทนซ้อมมาดีครับ
ครับ ก็ไม่เสียใจนะครับเพราะว่าผู้ช่วยสุทนก็เป็นแชมป์มาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ล้มยากนะครับล้มแชมป์
เทพสำราญนี่อายุ รวมกันนะคะยังไม่ถึง 500 ปีนะคะมีแต่หนุ่มๆค่ะเราจำกัดอายุไหมคะสำหรับเทพสำราญปีนี้เราไม่จำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุครับคุณจะมีอายุเท่าไหร่มาได้ครับ ปีหน้า80ขึ้น
ค่ะเราจะมีการแข่ง้เรือพายรุ่นอาวุโสด้วยนะคะ
โอ มันเหมือนกับฟุตบอลหรือเปล่าโอ้โหครับ
มันต้องมีรุ่นอาวุโสนะคะแต่เราต้องเตรียมรถ ambulance เพิ่มสัก3 คันนะคะ
รายการต่อไปครับรายการที่ 4 ครับมัทถาวายโย2ครับให้นำเรือแล้วก็ฝีพายไปตรวจหลักฐานด่วนครับผือนครด้วยนะครับไปตรวจหลักฐานก่อนนำเรือท่านไปยังจุดสตาร์ทครับ